สวัสดีครับ ผมนายชลากร เวชชาลิกานนท์ 2 ชป3รหัส011 วันนี้จะมาอธิบายเรื่องการดัดท่อทองแดงครับ อุปกรณ์ที่ใช้ 1. สปริงดัดท่อทองแดง คืออุปกรณ์ที่ใช้สำหรับดัดท่อทองแดงให้เป็นไปตามรูปทรงที่ต้องการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการติดตั้งระบบทำความเย็นและระบบทำความร้อน 2. เบนเดอร์ดัดท่อทองแดง คือเครื่องมือที่ใช้สำหรับดัดท่อทองแดงให้งอเป็นมุมตามที่ต้องการโดยไม่ทำให้ท่อทองแดงเสียรูปทรง 3. มัลติเบนเดอร์ คือเครื่องมือสำหรับดัดท่อทองแดงที่มีความสามารถในการดัดท่อทองแดงได้หลายแบบและหลายขนาด เบนเดอร์ดัดท่อทองแดง ตัวเลขบนเบนเดอร์บ่งบอกองศาที่ใช้ในการดัดท่อ เช่น 45 องศา 90 องศา หรือ 180 องศา ส่วนตัว R คือขวา ส่วนตัว L คือซ้าย ท่อทองแดงที่ใช้นิยมใช้เป็นท่อทองแดงแบบอ่อน เพราะมีความอ่อน ง่ายต่อการดัดใช้งานตามที่เราต้องการ ส่วนท่อทองแดงแบบแข็งไม่นิยมใช้ในการดัด นิยมใช้ในงานระบบปรับอากาศ ระบบประปา ระบบทำความเย็น ที่มีแรงดันและแรงกระแทก เพราะมีความแข็งแรงและทนทานมากกว่า
เราจะมาวัดขนาดของท่อตามที่เราต้องการนะครับ นี่ครับ ผมก็ทำการวัดแล้วนะครับ การที่เราจะดัดท่อเราต้องใช้อันนี้นะครับ เรียกว่าเบนเดอร์นะครับ นี่ครับทำการใส่ท่อไปแล้วครับ เอ๊ะ เฮ้ย เห็น นี่ครับ เราก็ทำการใส่ นี่นะครับ ให้ศูนย์ตรงศูนย์ตรงนี้ครับ แล้วก็ให้ mark ที่เราขีดอยู่หลังตัว R นะครับ แล้วก็ทำการบีบให้ไป 90 องศานะครับ
เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับ ฮะ
นี่ครับ นี่ครับมาจะเป็นอย่างนี้ครับ โคตรสวย
นี่ครับ ขั้นตอนแรกเราจะมาวัดขนาดของท่อตามที่เราต้องการก่อนนะครับ เราก็ทำการวัดไปเลยครับ นี่ครับ พอวัดได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็มาใส่นี่นะครับ bender ครับ ข้างหลัง bender จะมีตอกเบอร์อยู่นะครับ ตามขนาดของท่อครับเบอร์เลยนะครับ ทำการปรับ bender เอาศูนย์ให้อยู่หลัง mark นิดนึงครับ แล้วทำการงอให้ศูนย์ไปที่ 45 องศานะครับ ทำการงอเลยครับ พอได้ 45 องศาแล้วเราก็จะได้ท่องอตามที่เราต้องการ ส่วนวิธีนี้เราก็จะมาทำการ mark ก่อนถึงโค้งนะครับ 90 องศา ขั้นตอนแรกเราก็ทำการวัดเหมือนเดิมเลยครับ วัดไปเลยนะครับ พอเราทำการวัดได้แล้วเราก็เอา bender มาเลยนะครับ ทำการใส่ท่อทองแดงไปที่ bender นะครับ เราก็จะเอา mark ให้ตรงกับเลข0นะครับ นี่ครับ mark ตรงกับเลข0ครับ แล้วเราก็ทำการงอ bender ได้เลยครับ ให้ศูนย์ตรงกับ 90 องศาครับ นี่ครับศูนย์ตรงกับ 90 องศาแล้วนะครับ เราก็จะได้นี่ครับ